ได้หยังมาเนาะ
แซงหน่อย
สบายดีพี่น้อง ไปเหมาตลาดมาเด้อมื้อนี้เด้อแม่มอนไปเหมาตลาดเด้อมื้อนี้ฮะ
ว่าน้องมากิน โทรศัพท์
สิไปพันลานหรือก็ซื้อของไปสู่น้องสู่นงกินสร้างสรรค์กันอยู่พุ่น มาเบิ่งว่าแม่มอนสิได้หยังไปสู่น้องกินเด้อพี่น้องเด้อ ได้ปลาเด้อนี่ ปลาตัวใหญ่ๆเด้อแหละตัวละโลกว่าปลานิล110,000 กีบโลหนึ่ง โลหนึ่ง55มันถือแสนเท่าไหร่วันแสนสิบกว่าพันแต่มันถือ2 โลกว่าปลาเนี่ย นี่ได้ปลานิลสองตัวใหญ่มาสู่น้องสู่นุ่งกินอยู่พะลานพี่น้อง แล้วก็มาได้อัน ของหวานอีกเด้อเฮ็ดของหวานกินนี่ นี่ตัวนอนบ่ยังมีมอนบ่เอิ้นบ่ฮู้จักก็ใส่แต่นี่ ได้ของหวาน นี่อากาศร้อน ซื้อของหวานเมื่อเฮ็ดสู่น้องสู่นุ่งสู่ลูกสู่หลานกิน รสซ่อง
จะมุนไปหรือเปล่า มาคือว่า
รสซ่อง
มื้อคืนมา
ตามนอยู่กันตาอ้นผู้ นี่
เออไม่ได้ที่ไป
หวานรสซ่องซื้อมาเฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน สู่น้องสู่นุ่งกิน
ป้า
ก็ได้กะทิ
ขึ้นสตังค์เหรอ
นี่ กะทิสองกล่องอ่ะเก็บเก็บเก็บ
จ่ายมาจ่ายมาสงกรานต์นี่
อย่าเบ้านะขอถ่ายคลิปคนบริยินนะมันไม่ปวดสมอง
มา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 
ปวดสมองปวดสมอง แล้วก็ได้น้ำตาลไปเฮ็ดเองไปเฮ็ดของหวานพี่น้อง เออจัดใส่ถุงเดียวค่ะ อันนี้ก็คือเครื่องแกงหน่อไม้ เครื่องแกงหน่อไม้นี่อันหน่อไม้มะแกงพร้อม นี่น้ำยานาง เอาใส่ถุง
พูดแล้วดีเกินพูดดีจะบุญอย่าง
ใส่ถุง ได้ขนมมาฝากร้าน นมข้าวโขบ แม่มอนบ่เว้าแล้วคมราคาหรอกมันหลายที่มีแต่ว่าให้เห็นว่าแม่มอนได้หยังได้หยังเนาะไปตลาดเนาะแค่นั้นก็พอเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ผักหอมผักหอมต้นหอมผักหอมรวมเมื่อใส่ก้อยปลาเพิ่นว่าสิกินก้อยปลา บาวันเพิ่นสิกินก้อยปลาว่าซื้อปลามาเด้อว่าซั่น คุยกันมื้อเช้านี่กับน้อง น้องไผ่แน่ กับมักเล่นมักนาว หรือว่าตำมะฮุงไงมะฮุงก็ซื้อมาเมื่อวานหน่วยหนึ่งก็ซื้อเอาเมื่อเลยแหละเอาเมื่อให้ร้านตำสู่กิน ตำฮุงมักเล่นมักนาว แล้วก็ สลัด เมื่อยุบ ตำมะฮุงบ่มีผักสมอกผักเสม็กหยังก็บ่มีเลยตลาดแป้นเออเติดมื้อนี้
วันสงกรานต์ก็จะไปเบิดแล้ว
ตลาดบ่มีหยัง เขาไปเล่นสงกรานต์เนาะตลาดแป้นมื้อนี้นะ
จะไปเป็นเงียบๆกันแล้ว
เออเขาเล่นสงกรานต์หมดบ่มีคนตลาดน้อยเดียวพี่น้องก็เลยบ่ได้อีสังนี่นี่ แล้วก็ น้ำยาปลาพนม ครีมนวด อันนี้เอาขึ้นไว้เทิงเฮือน แล้วก็แฟบ เทิงเฮือน ยาซาหัวเพิ่นว่าผมยาวผมหยังเพิ่นว่านางนะเราบอกจะใส่อันนี้อีแม่ว่าซั่นเด้ เฮาก็ใส่แต่นี่เราบอกนะผมยาวไว
ก็อันนี้แหละเขาใช้คู่มือ
เราบอกนะ
ตัวนั้นเพราะว่าเขาใช้ตัวผมร่วงนะ
เพิ่นว่าใส่ก็ซื้อกล่องนึง50,000เพิ่นได้นี่เกือบ100 บาท แพง
อยู่ไทย199 บาท
ฮะ
199 บาทเขาซื้อ
โอ้ ซ้ำนี่บ่ได้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้
เออแม่นแล้วขใหญ่กว่านี้
ใหญ่เป็นหัวปั๊มใหญ่
แล้วก็ได้เสื้อเล่นสงกรานต์ให้ร้านเด้อให้นางคิง
ชื่อไห่
ซื้อให้นางคิงยายซื้อให้
ตัวใหญ่พี่ลึกแท้
100 บาทพี่น้อง 60,000 กีบ ไรตัวละ100ซะ ตัวละ100 บาท ให้ร้านน้องน้ำมูเป็นปีใหม่ปีเมือนหดน้ำอยู่พลานหดน้ำกัน แล้วก็ได้ส่งข้าวสารอีกให้เพิ่นอีกสองโต มาบริถือส่งข้าวสารมาหรือว่ามีส่งนง ในตัว40,000 กีบ เป็นเงินนั่นก็30 กว่าบาทประมาณนั้นเลยเนาะ บ่ฮอด40 บาทเนาะ เห็นบ่ ว่าไป40,000มันก็เข้า70 กว่าบาทคนตัวหนึ่ง <laughs> ลืม ถือตัวหนึ่ง70 กว่าบาทพอได้นี่ 70 บาท80 บาทพอได้ตัวหนึ่งนะ แต่สองโตเพิ่นเลือกเอาเองเพิ่นมักแบบนี้ อะไรในนี้ เอาใส่ถุงเมี่ยน แล้วก็ซื้อยานะบาวันเพิ่นสั่งยาแน่ ได้เลย ซื้อยาแมว ยาปวดแข้งปวดขาเจ็บเส้นเจ็บเอ็นดีเจ็บเส้นเจ็บเอ็นดีเจ็บหัวเข่าหัวหยังนั่นแหละ นี่ สามสุดนี่10,000 กีบ กินแหละมันเศร้ามันบ่เจ็บบ่ปวดได้พี่น้องแม่มอนก็ถือยานี่เด้อ แม่มอนกินยานี่แหละถือ หัวเข่าน่ะ ไข้แน่บ่เจ็บบ่ปวดนี่ยาแมว สามห่อ10,000 กีบ20 บาท บ่แพงกินยาแพงไปกินยาราคาแพงๆนั่น สุดท้ายมาได้กินยาถูกๆนี่ดีก่อนถือก่อนยาแพง เลยหยุดไปคลินิกก็เลยหยุดไปคลินิกไปแต่ละเทื่อหมดเทื่อล้านไป
อันนี้จะไปนำบ่
บ่ไปเอาขึ้นไปเทิง ขึ้นไปเทิงโลด อ่ะได้ซ้ำนี่แม่มอนไปตลาดมากับพี่น้อง ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ไปเมาตลาดมื้อนี้หมดเงินหลายมื้อนี้ มันเป็นล้านปลายพู้นแหละมื้อนี้ วันนี้ก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดพะลานเด้อทั้งพี่ทั้งน้องเลยเด้อทั้งลูกทั้งหลานเลย โอ้ยมีแต่ลูกแต่หลานตะลุมตะลางนี่นอนเปสู่เราทราบอยู่
โอนต้นต้น
อันเด้พะวันก็ได้
สบายดีพี่น้องสบายดีปีใหม่เด้อ
น้องธง มาหอดน้องทรายมาหอดน้องไผ่เลยเด้อ
สบายดีปีใหม่
ซื้อขนมมาตอนร้านเอาให้กระเจ้ากิน
เก็บขึ้นเทิงกัน
ของกินของอยากแม่มอนก็ซื้อมาของบอกของหวานปลานินเอาขึ้นเทิงรถลูก
ร้อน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 จริงๆ
เอาขึ้นเทิงรถ ฮ้อนนะลิฮ้อนแท้ฮ้อนว่าโพดว่าฮ้อน
41 องศา
เออฮ้อนอะไร มาเบิ่งกระตา สะทงผลสารพี่น้องผลสารกระตาขายนี่ เออหอยสับลาบอยู่นะ สารเอาเองเด้อ ซองกาแฟพี่น้อง ซองกาแฟ มาไงคักอะไรเป็นกระตาขันหมากเนาะ ตาหิวเป็นนั่นเป็นนี่คักโอ้มันเป็นด้วย มันเป็นเห็ดเลยมา เออได้เมียเนี่ยบ่เสียศาสตร์เกิดได้เนาะ เห็ดหยังก็เป็นเมียโต เบิ่งในพี่น้องงามบ่นะท้องสะทง เพิ่นสารกระตาเพิ่นก็เฮ็ดไว้ขายได้นี่หน่วยเท่าใดได้เนาะหา60,000หมดแล้วเนาะ ตะกร้าเพิ่นนี่ อันนี้นะเพิ่นสิสานศาสตร์เด้อสิเฮ็ดศาสตร์เด้อพี่น้องสายนี่นะ นี่ สิสานศาสตร์สิเฮ็ดศาสตร์อันนี้สาธงเพิ่นสิเฮ็ดศาสตร์เด้อ
สายน้ำหยด
เป็นสายน้ำหยุดสายน้ำหยุดอามาอันตอนใส่ปลูกโม่น่ะแม่นบ่
นะ
เออเดี๋ยวเราสิเป็นเบิดเฮ็ดประดิษฐ์สร้างเบิดได้นี่เพิ่นไงพี่น้องน้องไผ่ข่อยเก่งได้ โพ่นหมักตาลเห็นบ่หมักตาล อยากกินหมักตาลก็ได้กินนี่มีต้นเดียวนี่แหละไม่แม่นผลไม้บักยาวหนึ่ง นี่ก็งัวในเฮือนนี่แหละ ฮ้อนแดดงัวก็ได้บ่ไหวมันก็ได้ แดดแห้ง ไปเบิ่งอันนะ แตงโมเพิ่นพี่น้อง เพิ่นปลูกแตงโมนี่ โอ้ยแห้งหมดแล้วน้ำในหนอง บ่มีน้ำแล้ว โอ้ยบ่มีน้ำแล้วหมด ดูดหมดเลยดูดใส่แต่ <laughs> ดูดใส่หมักโม่หมดเลย โอ้ยหน่วยบ่ใหญ่หมักโม่กันเนาะขลอแค่แหละ ขาดน้ำ หมักโม่ขาดน้ำ หมักโม่ขาดน้ำหน่วยขลอแค่แหละ มีแต่แบบนี้แล้วก็จะขายปีนี้ฮะเอาไปขายนี่ แถวตลาดเซโนค่ะกะ มีแต่หน่วยแบบนี้เลยสี่หาหน่วย10,000 กีบหาหน่วยหกหน่วย10,000ก็เห็ดเป็นทงหูหิวนะ มันสิเป็นตะกินอยู่บ่อันนี้ หวานอยู่บ่ไปผ่าเนี่ย คันหน่วยน้อยอีหลีอันแบบบ่แก่นะใครเยอะมาหนึ่งเนาะพี่น้อง มาหนึ่งกินกับป่นกับแจ่วป่นปลา หมากโมน้อยนะ โอ้ ไฮ่นี่เป็นว่าปลูกหมากโมมันนะไฮ่นี่ นี่เป็นไฮ่บึง เอิ้นไฮ่บึง ได้ข้าวเป็นร้อย พอได้ไฮ่เดียวนี่ เป็นร้อยสอบ 100 กว่าสอบพอได้พี่น้องเอ้ย ไฮ่เดียวอันนี้นะ ตาย บ่มีน้ำนี่ก็เบิดแห้งหมดเลย โอ้ย น้ำเพิ่นบ่ได้เลยปีนี้ ตอนนั้นตอนแม่หมอนมาพวกหันดูด ดูดน้องตอนนั้นแหละ ตอนแม่หมอนมาก็ไม่ลงนะ เอาปลาเมือกินนะ แห้งหมด ป้าด บ่นึกบ่ฝันว่าปีนี้น้ำแห้ง แต่เก่าน้ำเต็มหนองบ่เคยขาดจักเทื่อนี่ แดดแท้แดดว่า พุ้นแหละ ฮอดสนพุ้นแหละ กอไม้สังไพรพุ้นแหละ เขตดินไฮ่นา ลงไปเบื้องนั่น อยู่ภาคเบื้องนั่น ภาคหัวเบื้องนั่นก็มีหาไฮ่ทางนั้นก็ได้ นาเนี่ยก็เป็นนามูลเด้อพี่น้องเด้อ นามูลแม่ของ นามูลแม่ บ้านแม่ของแม่หมอนเด้อ อันนี้เด้อ บ้านโพไซนี่นะ แต่ให้น้องชายเป็นผู้กำมูลกำมัง แต่แม่หมอนกับบ่าววันเนี่ยก็แบ่งปันกันละละ สองกับน้อง นามูลนี่มีแต่สองกับน้อง แบ่งปันกันเฮ็ด แต่แม่หมอนบ่ได้เฮ็ดดอก น้องเป็นคนเฮ็ด ปันกับน้องเฮ็ดคือเก่า เฮ็ดแล้วก็ปันข้าวให้กิน บ่มีก็มาเอา คันจำเป็น ของส่วนหลายก็แม่หมอนบ่ได้คอยมาเอาดอก น้อยนัก ก็มีแต่ซื้อกินลางเทื่อก็ คันมาแบบซี้เนี่ยเพิ่นก็เอาให้ข้าวว่าซั่นแหละ บ่แม่นว่ามาขอกินได้พี่น้อง นาตัวเอง เห็นเม่นมาสุดก่อนเนาะ ไปขอข้าวเขากินมันบ่แม่นเด้อ นาข่อยเองเด้อ สิบอกให้ฮู้จักซะเด้อ นาข่อยกับน้องชายข่อย อันนี้ค่ะ อันนี้คือน้องชายคิงๆ ของข่อย ผู้ติดข่อยเด้อ บ่าววันนี่นะ บอกให้ฮู้จัก คนที่เม่นมานะ ข่อยมาสุดก่อนนะเม่นมาว่าไปหาขอข้าวเขากินว่ะ ดำก็บ่ได้ไปดำ เฮ็ดก็บ่ได้ไปเฮ็ด ไปเอาข้าวเขามากินเอา บ่กินจั่งใดเอื้อยเขา น้องข่อย ว่าแต่ข่อยต้องการดอกข้าวนะ บ่มีข้าวกินเด้อล่ะเด้อ สีข้าวให้เอื้อย ฝากให้เอื้อยเด้อ สีส่งไปให้รถโดยสาร ฮอดเฮือนทับ มันบ่ได้ยากเด้อ สิบอกให้ฮู้ซะ คนที่บ่ฮู้จักเม่นมา นี่ก็สิบอกให้แจ้งถึงขนาดนี้ แล้วก็ยังสิมาเว้าอีกก็คือสิบ่แม่นแหละเนาะ เอ้ยน้องเท่าข่อยฮักกันแพงกัน บ่ได้ฮ้ายได้ยาก ข่อยก็เป็นเอื้อยใหญ่หมู่หมดอยู่ในนี่ ข่อยก็คือแม่เขา น้องชายก็เป็นผู้ลำชาย ข่อยก็คือพ่อนั่นแหละ เอื้อยก็นับถือน้อง น้องก็นับถือเอื้อย เป็นซั่นนะ แต่ข่อยเป็นแบบนั้นเด้อ ฮีตคองแต่ข่อยเด้อ บ่ได้เถียงกันย้อนมูลย้อนมัง ไฮ่นาตากล้านี่ก็น้องบอกเจ้าซี้เอาไหม เจ้ามักสิ ไฮ่ใด เจ้าอยากได้ตัวใด เจ้าซี้เอาโลด ข่อยก็ซี้เอาทางนั้น ทั้งพุ้นข่อยซี้เอาทางพุ้น ตัวใดน้องซับสาวคือจังซี่นี่ ข่อยก็บ่เอาให้น้อง เพราะว่าน้องเป็นคนเฮ็ดมาหลายปีแล้ว เขาเป็นคนสับคนสาว ข่อยก็ต้องเอาส่วนหนึ่งให้น้องสองส่วน นาตัวนี้เด้อ ให้เข้าใจแนวนั้นซะเนาะ นี่ว่าเบิ่งหลานน้อยข่อย ลูกนางปีดเด้อพี่น้อง เพิ่นมาก่อนแล้ว นี่ก็แฟนเพิ่นเด้อนี่ ผัวนางปีด
สบายดี
ที่ว่านางปีดผู้คนที่ไปกินหมูหันนำแม่หมอนอยู่แก่งกระเบาเด้อ กับนางมนต์น่ะ นี่แหละหลานเขย ผัวเพิ่น นี่หลานก็นอน เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่มุกดาหาร มายามพ่อเฒ่าแม่นายเนาะ ยามพี่ยามน้อง อันนั้นก็หลานชาย อันนั้นก็ได้
สบายดีพี่น้อง
ลูกชายอันบ่าวหวัน หากะมาเที่ยวสงกรานต์ หลังสงกรานต์ก็กลับไปทำงานอยู่ไทยอีก สิเมือแล้ว เออ สิกลับมื้ออื่นหรือมื้อฮือ เออ กลับวันที่ 15 16 นั่นก็ลูกชายเพิ่นพุ้น สบายดีปะลุงนะแม่ ถ้าคนหล่อ ถ้าจีนน้อยนะ คือจีนคักกันนะ เฮ้ย หมอหำนี่ นี่ก็หลานสาวนี่ นางเบล โอ้ย ไปหลิ้นใช้เฮือนไผมื้อน่ะหั่นบ่ ให้ไปหลิ้นเฮือนหมู่ ให้ไปอยู่เฮือน โทรไปหาข่อย มีบ่บัตรหลักเก้า <laughs> ขอบัตรนำป้า เก่งแท้ได้ เออ เอา คลิปนี้กับแม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดเฮือนทางซาน ฮอดเฮือนน้องเฮือนนุ่งลูกหลานเลย อยู่ดีมีแฮง ปีใหม่ปีเหมือน โอเค บาย